ตอนบ่ายของวันที่ 5 สิงหาคม 2563 เวลาประมาณ 15 นาฬิกา 30 นาทีครับ ผมเพิ่งนำรถออกจากอู่ ชื่อว่าอู่เกรียงไกร เป็นอู่ที่มีมาตรฐานระดับแนวหน้าของจังหวัดหนองบัวลำภู โอ้ กว่าสิสร้างอู่ สร้างความเชื่อถือสำเร็จได้เนี่ย มันบ่ธรรมดา มันต้องใช้ระยะเวลา มันต้องใช้องค์ประกอบหลายๆ อย่างร่วมกัน ผู้คนค่อยสิเชื่อถือ และนำรถไปซ่อม นำรถคันละเป็นล้านเนี่ยนะ หรือหลายแสนเนี่ย หรือหลายล้านไปซ่อมอย่างสบายใจ สาเหตุที่มื้อนี้นำรถไปซ่อมอยู่ที่อู่เกรียงไกรเนี่ย ก็เนื่องจากว่าสืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 31 ที่ผ่านมา ผมได้นำรถอีซูซุของผมคันนี้แหละ ทะเบียน ข ไข่ ฉ 780 ขอนแก่นนี่แหละ เอาไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ซึ่งเมื่อไปถึงศูนย์ก็ได้รับการแจ้งจากพนักงานของศูนย์อีซูซุอุดรธานีว่ารถของผมเนี่ยวิ่งครบ 200,000 กิโลแล้ว ที่จริงเนี่ยของผมเลย 200,000 กิโลมานะครับ แต่ว่าช่วง 200,000 กิโลนี่ผมบ่ได้เข้า รถของผมวิ่งได้ครบ 200,000 กิโลแล้ว จำเป็นจะต้องเปลี่ยนถ่ายของเหลวทุกชนิดออกจากรถ ซึ่งจริงๆ ก็บ่เคยทราบมาก่อนนะ เว้าซื่อซะ บ่เคยทราบ แต่ว่าเอาละ เพราะว่าเฮาต้องการสิใช้รถอย่างมีคุณภาพ และก็อย่างปลอดภัย เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นคำแนะนำของศูนย์เนี่ย เอาศูนย์ว่าจั่งใดก็ต้องเชื่อ เพราะว่าเขาเป็นเจ้าของแบรนด์อีซูซุเด้ แล้วก็เป็นศูนย์ที่ใหญ่ที่สุดอยู่ในเขตนี้ ศูนย์หนองบัวลำภูยังใหญ่สู้ศูนย์อุดรบ่ได้ ก็ตกลงเฮ็ด แล้วก็มีอยู่รายการหนึ่งที่ผมได้สั่งอะไหล่ไว้ก่อนหน้านั้น คือกระจกของผมเนี่ย ไอ้ตรงมอเตอร์ไฟฟ้าบ่ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงแล้วมันค้าง ผมสั่งไว้ตั้งแต่เดือนธันวาปีที่แล้ว สั่งไว้เดือนธันวา ประมาณวันที่ 12 ธันวาปีที่แล้ว เจ้าหน้าที่ของศูนย์อุดร อีซูซุอุดรแจ้งว่า ถ้าอะไหล่มากะสิโทรแจ้งผม ผมถ่าจนฮอด 8 เดือนนะครับ 9 เดือนพุ้นละ ก็บ่โทรแจ้ง ในห้วงที่ผมไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ผมก็เลยบอกว่า เนี่ย ผมมีอะไหล่ ชิ้นหนึ่งที่ทางศูนย์อีซูซุอุดรธานีค้างผมอยู่ แล้วก็แจ้งว่าถ้าอะไหล่มา ซึ่งอะไหล่เนี่ยผมได้จ่ายเงิน ผมบ่ได้มัดจำนะ ผมจ่ายเงินหมดแล้ว ทางศูนย์แจ้งว่าเมื่ออะไหล่มาแล้วสิโทรแจ้งให้มาเปลี่ยน ผมก็ถ่าแล้วถ่าเล่า ถ่าจั่งใดก็บ่มาจักเทื่อ แล้วผมก็บ่ได้โทรไปรบกวนเขาดอก ก็ว่าคิดว่ามีโอกาสแล้วก็สิเข้าไป ผมเข้าไปจนเขาลืมอ่ะ ตอนแรกเขาก็ประมาณว่า โอ้ย มันบ่มีนะ ค้างโดนปานนี้ มันบ่มี เอาลองไปค้นเบิ่ง ลองไปเบิ่งต้นฉบับ ลองไปเบิ่ง ค้นเบิ่งใบเสร็จ ผมก็เลยบอกวันเวลาครั้งสุดท้ายที่ผมเอารถคันเนี่ยไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่ที่ศูนย์ ก็เมื่อประมาณธันวาน่ะ ผมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครั้งสุดท้าย ใช้เวลาหาอยู่ประมาณ 30 นาที ก็ไปเจออะไหล่ ก็ไปเจอใบมัดจำผม ซึ่งจริงๆ เขาเอิ้นใบมัดจำ แต่ว่าผมอะจ่ายเงินไปแล้ว จ่ายเงินครบแล้ว ก็เขาบอก อ๋อ อะไหล่ ก็เลยหาอะไหล่ ก็อะไหล่มี ก็ได้เปลี่ยนนำกัน ในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวเนี่ย ออกทั้งหมดนี่ ก็ผมใช้เวลานั่งถ่าอยู่ประมาณเกือบ 4 ชั่วโมงอะครับ ก็บ่เป็นหยัง เพราะว่ามันคงสิเปลี่ยนหลายอะ แต่ว่าก็บ่ได้ไปเบิ่งรถนำเขาดอก ก็ด้วยความมั่นใจว่าระดับศูนย์บริการแล้ว รถของผมเนี่ยน่าสิได้รับการบริการอย่างดี เช่นลูกค้าคนอื่นๆ ทั่วๆ ไป เมื่อเปลี่ยนถ่ายอิหยังจัดการอิหยังเรียบร้อยแล้ว ก็เลยจ่ายเงิน จ่ายเงินเสร็จก็เดินทางกลับบ้าน หลังจากที่มากลับมาถึงบ้าน ก็รถก็บ่ได้ไปไส ก็บ่ได้ไปธุระหยังอีก ก็จอด ก็ขี่ไประหว่างบ้านกับอยู่ในสวน ขี่ไปขี่มาอยู่หั่นละ แถวนี้แหละครับ พอขี่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ มื้อวานนี่มีงานสวดอภิธรรมงานขาวดำอยู่ที่อำเภอศรีบุญเรือง ผมขับรถออกจากสวนรู้สึกว่ามันดัง ล้อหน้ามันมีเสียงดังอีด อีด อีด เอ๊ะ ผมเข้าใจว่า น่าสิเกิดจากไม้มันไปขัดหรือมันไปเสียดสีกับตัวถังรถ ก็เลยลงไปเบิ่ง เอ๊ะ ลงไปเบิ่ง มันก็บ่มีหยังอะ ก็ซ่างหัวมันเถาะว่ะ ก็เลยลองขับมาเรื่อยๆ อีก ปรากฏว่าขับมาเรื่อยๆ ก็สิค่อยดังขึ้น ดังขึ้น ดังขึ้น ก็พอรับได้อยู่ จนมาฮอดศรีบุญเรือง จากบ้านผมมาฮอดบ้านดินทรายอ่อนเนี่ย ระยะทางก็ประมาณ 30 กิโลเศษๆ นี่แหละ ประมาณ 35 โลนะ ประมาณนั้นเนาะ ขากลับที่นี่ ตอนมานี่มาอยู่ประมาณจัก 4 โมงครึ่ง 16 นาฬิกา มาถึงบ้านดินทรายอ่อน 16 นาฬิกา 30 นาที ขากลับก็อยู่ประมาณ 18 นาฬิกา 30 นาที หลังสวดพระ เพิ่นสวดอภิธรรมเรียบร้อยแล้ว ไอ้ตอนขากลับเนี่ยมันขี่แล้วโอ้โหมันเสียงดังมากดังจนแบบ โอ้ยดังแบบ มันเสียดแทงหัวใจคล้ายๆรถมันสิพังอ่ะ แต่ว่า มันก็จำเป็นอ่ะเพราะว่ามันจะต้องกลับบ้านอ่ะบ่มีผู้ใดสิมานอนกินข้าวลิงมาเกิดอิหยังก็จะเกิดตัว ก็ แต่ว่าเสียงดังนี่เป็นไปได้อยู่สองอย่างคืออันที่หนึ่งเลยนะสิเป็นจานพาเบรก มันต้องเกี่ยวกับระบบเบรกเพราะว่าเปลี่ยนน้ำมันเบรกเด้ ก็ ฮอด บ้าน ก็คิดว่ามื้ออื่นคือมื้อนี้ก็สินำรถเข้ามายังศูนย์ แต่ว่าคิดแล้วว่าตัดสินใจบ่ไปศูนย์ดีกว่า ไปศูนย์เดี๋ยวเละอีก บ่แม่นศูนย์น่ะดีนะ ศูนย์เนี่ยคำว่าศูนย์อีซูซุนี่ดีนะบ่เป็นศูนย์นี่บ่ดีบ่ว่าศูนย์อีซูซุหนองบัวศูนย์อีซูซุอุดรดีแต่ว่า พนักงานน่ะนะ อาจสิมือบ่ถึงอ่ะเข้าใจบ่ ไอ้ผู้บริหารเจ้าของศูนย์เนี่ยก็อาศัยยี่ห้ออาศัยคำว่าศูนย์อีซูซุศูนย์บริการอีซูซุที่ใหญ่แต่ว่าคำว่าที่ใหญ่นี่บ่ได้หมายถึงว่าสร้างนี่เขาสิได้มาตรฐาน ต้องถามว่า เจ้าของศูนย์เนี่ยเคยลงไปเบิ่งรถบ่แต่ละคันหลังจากซ่อมแล้วเนี่ยได้เคยไปย่างเบิ่งย่างเลาะบ่ ถ้าคำตอบกลับมาว่าอ๋ออาจสิมีอาจสิเคยบ้าง แต่ว่าเอาเป็นว่าส่วนใหญ่อ่ะมันบ่มีเวลามาตรวจสอบหรอกผู้บริหารน่ะมันก็ต้องเป็นระดับพนักงานหัวหน้างานคุมงานดูแลกันเองผมโชคร้ายผมอาจจะเป็นคนโชคร้ายที่สุด นะ บังเอิญมาเกิดกับรถผมเนี่ยขี่มาเนี่ยตลอดระยะเวลา3 ปีกว่าๆเนี่ย นะมันบ่ได้มีปัญหาอย่างเลยนะ ไอ้เรื่องสิรถสิไปตกหลุมจน ลูกปืนแตกจนมันเป็นแบบนี้มันเป็นไปบ่ได้อะ คือมันมีอยู่เหตุเดียวคือมื้อวันที่31นั่นแหละที่ผมไปเปลี่ยนถ่าย ของเหลวซึ่งของเหลวอยู่ ทั้งหมดรวมอยู่หันหมายถึงว่าน้ำมันเบรก เมื่อเปลี่ยนน้ำมันเบรกมันก็อาจจะมีการ ทดลองเบรกหรือเฮ็ดอีหยังเกี่ยวกับเรื่องเบรกอะครับ มันก็เลยอาจจะไปขันน็อต ซึ่ง ทราบในภายหลัง มื้อนี้จากช่างของอูเกรียงไกรเพิ่นถ่ายภาพมาให้พร้อม ทราบว่า ไอ้สาเหตุที่ มันเสียงดังเกิดจาก การ ขันน็อต ตลับลูกปืน เนี่ยมันแน่นเกินไปเพราะมันแน่นเกินไปนะมันเฮ็ดให้เกิดการเสียดสีเฮ็ดให้จาระบีมันแห้งเพราะเป็นการเสียดสีจาระบีมันแห้งแล้วมันก็เกิดเสียงดังจึงเป็นที่มาของเสียงดังนั่นแล้วก็ลูกปืนแตก จริงๆผมบ่มีวัตถุประสงค์หรือเจตนาที่สิมาโจมตีหรือว่าให้ร้ายศูนย์ บริการอีซูซุแต่อย่างใดเพียงแต่ผมเล่าความจริงให้ฟัง ทีนี้ต้องถามว่า ผมกล้าไปศูนย์อุดรอีกบ่บ่ไปอะครับ บ่กล้าต้องขออภัย ผมไป เขาบอกว่า10,000ผมก็ต้องจ่าย10,000เด้ เขาบอก 5,000ผมก็ต้องจ่าย 5,000ผมบ่เคยต่อแล้วก็รู้ว่าต่อรองบ่ได้อีกบ่เคยต่อรองว่าลดราคาให้แน่ๆจังซั่นบ่มีครับเขาบอกเท่าใดจ่ายเท่านั้นครับ บ่เคยเกี่ยงงอนบ่เคย ว่าโอ้ยคือแพงเด้บ่ว่าเพราะว่าเต็มใจที่สิจ่าย แล้วเมื่อให้การบริการผมแบบนี้ ผมก็มีความเต็มใจที่สิบ่ไปอ่ะ มันเป็นสิทธิ์ของผม บ๊ายบายธ.ก.ส.บ่ไปดอก เอาละ มาเบิ่งละที่นี่มาเบิ่งอุปกรณ์แต่ละอย่างที่ทางอู่เขาเปลี่ยนให้ใหม่เนี่ยผมเดี๋ยวผมสิโชว์เอามาโชว์ หลังจากเว้านี่จบนี่ละสิเอามาโชว์เบิ่งว่าแต่ละรายการแต่ละรายการรถเป็นจังไดลูกปืนเป็นจังได ซึ่งมันเป็นไปน้อยมากอะครับที่อยู่ๆลูกปืนมันสิแตกถ้า ช่างบ่ได้ไปรื้อช่างบ่ได้ไปเฮ็ดช่างบ่ได้ไปขันน็อตตรงนั้น ลำพังไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเป็นไปบ่ได้ว่าล้อลูกปืนมันสิแตก แล้วรถผม ไอตัว เข็มไม้ที่วัดเนี่ย ระหว่างมือนั่นกับมือนี่เนี่ย มันห่างกันบ่จัก กิโลอะครับบ่แม่นว่าแล่นไปไกลๆแล้วเนี่ยมาโทษศูนย์ผมบ่ได้โทษศูนย์ แต่ว่าผมโทษช่าง ศูนย์เนี่ยดีอยู่แล้วผมโทษช่าง นะผมอาจจะโชคร้ายที่ได้ช่างไม่เป็นเด็ก ฝึกหัดงานได้มาดูแลรถผม เนาะ โอ้ย ซวย เสียความรู้สึก เสียหลายๆอย่างครับ ชื่อเสียงกว่าสิสร้างสมมาได้เนี่ยบ่ธรรมดานะ ก็ฝากไปยัง เจ้าของอู่หรือเจ้าของศูนย์ บริการต่างๆ ที่เฮ็ดงานบริการด้านนี้ต้องหมั่นลงไปตรวจสอบลูกน้องบ้าง บ่แม่นว่าปล่อยให้ลูกน้องเฮ็ดงานตามอำเภอใจหรือเฮ็ดงาน โดยบ่มีการตรวจสอบโดยบ่มีการ เขาเอิ้นบ่มีการหยังจนเกิดความเสียหายกับลูกค้าแบบนี้ครับ นะ กว่าสิเอาลูกค้าจะกว่าสิเฮ็ดให้ผมเชื่อได้ยาก ปกติผมเชื่อคนยากอยู่แล้ว นะคันผมเชื่อคนง่ายปานนี้ผมได้เป็น เจ้าคนนายคนแล้ว <laughs> ต้องขอบคุณทางอู่เกรียงไกร ซึ่งเมื่อเช้านี่ผมขับรถไปถึงปุ๊บ ผมก็ตอนแรกว่าจะให้ลูกน้องของเพิ่นน่ะเอารถเพิ่นไปส่ง เพิ่นมีบริการรถรับส่งพร้อม เอ้ย ผมว่า เอ้ย บ่เป็นหยัง เอา ทนเอานิดนึง เอารถผมนี่ล่ะไป เอารถผมขับไปส่งอยู่ศาลากลางแล้วก็เอารถผมกลับมาครับ แล้วก็มาเพิ่งเสร็จ ใช้เวลาซ่อมอยู่ประมาณ 6-7 ชั่วโมงพุ้นเด้ ตั้งแต่เช้า ตั้งแต่จักโมงอะ ตั้งแต่รื้อ 9 โมงจนฮอด 3 6 ชั่วโมงพุ้นแหละ แล้วก็บริการอย่างดีเลยครับ แล้วก็ถ่ายรูปไว้ทุกขั้นตอน คือมีพยาน มีหลักฐาน ถ่ายรูปไว้หมดอ่ะ เถียงบ่ได้ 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 นี่ล่ะก็เลยเป็นที่มาของเรื่องราวที่เกิดขึ้นในมื้อนี้ บ่ถืกกับไผบ่รู้ดอก บางคนก็สิหาว่า โอ้ย ผมเป็นคนเรื่องมาก บ่ได้เรื่องมาก ผมรักษาสิทธิ์ของผม ผมเว้าในส่วนที่ผมได้กระทบสิทธิ์ผมครับ มาถึงนาบักเฟือง บ้านนาบักเฟืองพอดีนะครับ อ้าว ขอบคุณครับ แล้วก็มีโอกาสนะ ผู้ใดผ่านไปผ่านมารถเฮ็ดสีซ่อมเครื่อง ทุกอย่างแวะเข้าไปที่อู่เกรียงไกรเด้อ อยู่บายพาส หนองบัวลำภู ทางสิออกไปทางเมืองเลยอะครับ ไปใช้บริการลองเบิ่ง ผมใช้แล้ว ดี ใช้แล้วประทับใจเลยมาบอกต่อ ขอบคุณครับ